สวัสดีครับผม สบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคน นี่ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล แล้วครับผม นี่ก็กินข้าวอีกแล้วพี่น้อง กินข้าวอีกแล้ว กินข้าวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง อื้อหือ พี่น้อง มื้อนี้กินข้าวตอนแลงๆ ตอนทุ่มหนึ่งนะ อื้อหือ นี่พี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้องครับ
กำลังว่าน้ำตาลกูยังบ่ละลาย
ตำบักหุ่ง แจ่วปลาแดกกับผักข่า ผักข่าพี่น้องเอ้ย ข่า ข่า ข่าพี่น้อง กับผักติ้วพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้อง มากินนำน้องๆ นุ่งๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ
อยากชิมเขาว่าชมชิมเขาบ้างเนี่ย
นี่พี่น้องครับ โอ้โห นี่ โอ้ ลายเต็มตัวเลยพี่น้อง นี่ก็หล่ออยู่พี่น้อง
อ้ายก็หล่อเนาะ
หล่อเลียวศพ เลียวปาก
อรูปแรก
อรูปแรก ผักติ้วเนี่ยเป็นตากินแต่เนาะ กินกับแจ่วนี่เนาะ แจ่วหยังก็
แจ่วกุ้ง
บ่
กินแจ่วกุ้ง
กินกับป่นนั่น แจ่ว
กินแจ่วกุ้ง
แจ่วกบ
บ่กินแจ่วกุ้ง
บ่ละ พวกเป็น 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 หวาน
หวาน ลองชิมดู
จุ๊ย
จืดเลย แม่บอก แม่บอกว่าจืด
แม่ชิมมา
มาเด้อพี่น้อง มากินแซ่บๆ เลยครับผม โอ้ มีฮอดแหนม
มันหวานออกจืด
ห่อส้มพี่น้อง
อันนี้มันหวานออก
ห่อแหนม
ห่อส้ม มันส้มหน่อยหนึ่ง อันแหนมเนี่ยเขาต้องปิ้ง
มีอย่างเอาเลือกแค่อย่าง
พี่น้อง
พริกถ้วยเก่า
ตำ
ต้มงัวพี่น้อง
ตำบักหุ่งใส่หมากถั่ว
ตำถั่วใส่ครก
นี่นะ โอ้ ซด ซดดู แซ่บๆ เลยครับ
ซดบ่ได้ กระดูกหลาย ก็ซดน้ำบ่ได้ เจ้ากระดูก
น้ำกระดูกตำแขว
อ้ายก็บอกยังไม่ได้จบเลยล่ะ แล้วตอบก่อน
อันนี้เปรี้ยว
มันจะอมทำไมเนี่ย
อ่อนแซ่บ
มันบอกมันแซ่บ
แซ่บ
อร่อย อันเนื้อมันวิตามินเลยนะ
แซ่บอยู่ว่าตำบักหุ่งอะ
ชิมเบิ่ง
บ่ชิมบ่รู้เนาะ ทุกอย่างต้องชิม
นั่นน่ะ อย่าไปเปียกมือจังซั่น
ขนาดตอนจะเอาเมียก็ยังชิมเลย
บ่
เออ
ชิมก่อนจะเอาบ่
ชิมก่อนยังขอ
เอาบอกเขา
ไปล้างมือ
มึงว่าจังซั่น ว่ามึงบ่ได้ชิมเลย เขาให้ไปขอ มึงจะขอ อันนั้นกูมัก
นี่
มันไหน
ได้ชิมยังอ่ะ ที่คนที่เจ้ามัก เจ้า
คนที่เจ้ามักเจ้าต้องหาเงินเด้อ บัดนี้หาเงิน
เออ ถ้าคนที่เจ้ามักต้องแต่หาเงิน เจ้าบ่ต้องไปไส ไลน์ก็บ่ต้องมีในตัวนะ พอแล้ว ลบถิ้ม ลบถิ้มบ่นี่
เราก็จะตายเอาเงิน
ลบแพง
เอาเงินไป
ประมาณนี้ ประมาณ 2,000 ครึ่งหนึ่ง
ที่ไปเอาเงินไปก็เก
โอ้ย บางทีก็อันนั้นเดี๋ยวจือ
เนี่ยมาก่อน จะไปเห็นหน้าปก
มันจะแก้วตัวนี้
อ๋อ
อิ่มแล้วบ่
ตำบักหุ่งอากาศเนี่ย มันก็แบบ
นางเอ้ย เขามาได้บ่ครับ
เข้าใจ น่ะ คือกันเลย เอาเขา
เทื่อหน้านะ ถ้าจะเอาเมียต้องขอชิมก่อน ไม่ว่าคนนี้เขาให้ไปขอ ไปขอโลด
คนเอามาเนาะ เขาต้องให้เกียรติเขา
เอา โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็ ฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเสริฐเด้อพี่น้อง
กดซับขานะ
กดซับสไครบ์นำหน่อยน้องเอ๋ย กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่ต้องผิดพลาดคลิปใหม่ๆ พี่น้องเนาะ โอเคครับผม ไปเด้อพี่น้อง
ไปเด้อ คนฝนตก